คุณผู้ชมคะถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คุณผู้ชมจะกลับมาอยู่กับพวกเราในรายการสีสัน ยี่สิบห้า นอชุดผู้หญิงอย่าท้า และช่วงนี้แหละเราจะใช้มือน้อยๆของเราค่ะล้วงเข้าไปลึกๆ แล้วไปบีบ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 ขยี้ขยี้
โอ้ยเป็นเจ็บ
เอาความลับที่มันอยู่ในใจของผู้ชายออกมาเมาส์กันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และสำหรับเรื่องราวที่เราจะมาเปิดอกแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องที่กำลังฮอตฮิตติดกระแสมากๆนั่นก็คือโซเชียลเน็ตเวิร์กเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมารู้กันค่ะว่าในมุมมองของผู้ชายเนี่ยเขาคิดยังไงกับสาวๆนะคะ ที่ติดโทรศัพท์หรือว่าติดโซเชียลเน็ตเวิร์กมากเกินไปค่ะ
ถูกต้องค่ะ แล้ววันนี้นะคะ หนุ่มๆที่มาเมาส์กับเราเนี่ยเป็นสองหนุ่มดูโอคู่ๆกัน
ค่ะ
แล้วเพลงว่าคำถามโง่ของเขานั่นเองนะคะ เชิญพบกับพี่แทนและพี่คาโต
เพลงเขาออกจะดังคำถามโง่ๆเนี่ย
ใช่
อันนี้คือเพลงใช่ไหม
ร้องร้องเพราะกับต้นฉบับอีกนะ
ขนาดโง่ๆยังเพราะเลยใช่ไหม
เออเพลงเขาดังเยอะ
อ่ะทีนี้เข้าสู่ประเด็นเราเลยไหม
ประเด็นประเด็นประเด็น
เนี่ยสองหนุ่มเนี้ยได้ข่าวว่าเขาก็ไม่แพ้นะ เออเรื่องโซเชียลโซเชียลเนี่ย
ครับ
อ่ะทีนี้เข้าคำถาม
มีอะไรบ้างว่ามา
เขาบอกว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยนะ มันจะทำให้คนที่อยู่ใกล้กลับเป็นอยู่ไกล คนที่อยู่ไกลกลับมาอยู่ใกล้จริงหรือเปล่า
ผมว่ามันถูกถูกมากๆเลยครับที่ที่บอกเพราะว่า
เออ
การเราเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยสมมุติว่าเราไปเที่ยวไหนกับเพื่อนๆเราเนี่ย
อืม
เราก็จะต้องตั้งใจอัพรูปก่อน
อืม
ใช่ไหมครับการตั้งใจอัพรูปเพื่อไม่ใช่ว่าให้เพื่อนเราเห็น
อืม
ให้คนที่ไกลเห็น ไม่ใช่ว่าคนที่ใกล้ๆนี่แหละ กับการไอคนที่ที่นั่งอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเวลาเราไปกินข้าวเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเล่นโทรศัพท์เราอย่างเดียว
อ่ะ
ก็ไม่สนใจคนรอบข้างเลย
ก็จะไม่ก็ก็จะตัดขาดจากคนใกล้
หมายถึงแง่ดีก็มีอย่างแบบ
แง่ดีก็ดี
โพสต์รูปให้คนทางไกลดูอะไรอย่างงี้
อย่างเวลาเราไปสมมติเราแบบว่าไปเที่ยวกันใช่ไหมครับคือแบบอ๋อไปเที่ยวกันไปเต้นกันอะไรเงี้ย
ครับ
อ่าตอนคืนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนสมมุติเรามาเที่ยวกันหกคนใช่ไหมครับเราถ่ายรูปก่อนเนี่ยเราก็จะเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปกัน
เออ อ่ะ
ทุกคนทำหน้าแบบอ่ะถือแก้วเอ๊ะแต่หนึ่งนาทีหลังจากนั้นทุกคนจะก้มหน้ากันหมด
หนึ่ง
ใช่คนก็จะก็จะไปอยู่ในโลกส่วนตัว
บางคนเป็นแฟนกันจ้านั่งข้างกันคนนั่งข้างไม่ได้คุย แฟนคุยกับกิ๊กแค่อะไรอย่างงี้ก็มีใช่ไหม
ใช่
เกี่ยวกับโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ไม่ดีนะคะ แบบนี้ไม่ควรทำ
เออเอาไปข้อต่อไปเรื่องนี้
ข้อต่อไปที่มาถึงของกีตาร์บ้างวันนี้นะคะกีตาร์มีพฤติกรรมค่ะเรียกว่าของ socialista ที่เสพติดโลกออนไลน์แบบเวอร์เวอร์เลยนะจนทำให้ผู้ชายรอบข้างเนี่ยหรือว่าแฟนตัวเองเนี่ยเบื่อมากๆ
ครับ
ข้อแรกนะคะ ไม่รู้ว่าสาวๆ คุณผู้ชมทางบ้านที่ดูอยู่ตอนนี้เป็นหรือเปล่า บอกว่ารูปโปรไฟล์นะคะ คือมายา ส่วนรูปที่เพื่อนแท็กมาคือความจริง
โอ้ยรูปโปรไฟล์สวยมากเพราะรูปที่เพื่อนแท็กมานี่ถือแก้วถือขวดอย่างนี้เลย
แสดงว่าเป็นบ่อย
รูปโปรไฟล์นี่จะมีได้แค่ไม่กี่มุม
ใช่
คนที่เขาถ่ายจะถ่ายมุมซ้ำๆสมมติเอียงเท่านี้ก็จะเอียงมุมนี้ตลอดเพราะแสกข้างนี้ไง
แล้ว และที่สำคัญครับ
หรือเปล่า
รูปแท็กคือถ้าคนที่เล่นเป็นจริงๆเนี่ยรูปแท็กเนี่ยเขาจะไม่ให้ขึ้นคือ set private
ตั้ง
มันเซ็ตได้
เซตได้ก็คือว่าใน Facebook เราเนี่ยถ้าเราเข้าไปดูเนี่ยก็จะเห็นเห็นเฉพาะรูปที่ตัวเองอัพ
แสดงว่าตอนนี้ก็ทำอยู่
ไอ้รูป ไอ้รูปแท็กไว้ผมผมไม่มีแล้วแต่ผมเห็นผู้หญิงหลายคนเนี่ยเวลาเราเข้าไปดูเนี่ยเราต้องไปดูรูปที่เขาโดนแท็กมาจริงๆเพราะว่ารูปพวกนั้นจะเป็นรูปที่แบบ
แล้วทำไมทำไมเราต้องอยากไปอยากรู้เขาว่าเขาหน้าตาจริงๆ
เผลอเผลออะไรเงี้ย
ก็เพราะว่าเขาเป็นคน
เป็นยังไง
อ้าว
ค้นหาไง
ก็อ้าวเวลาเราไปรู้จักใครใหม่เราก็ต้องอยากจะรู้ว่าแบบ
เธอเธอขอ
เออจริงๆเป็นยังไง
เออ
เฟซหน่อยดิอ่านี่นี่นี่
เอ้ ยวัยรุ่นว่ะวัย
นี่โอ้
เห็นมาแล้วเธอ
รุ่นว่ะ
โอเคแล้ว
ขอเฟซหน่อยดิแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้แล้วขอเฟซเนี่ย
เธอเธอ ตอนนี้ขออะไร
ขอขอไลน์
เธอเธอขอไลน์หน่อยดิ
นี่ขอไลน์ขอไลน์
เย้
จะได้ชิดตัวมากขึ้น
มีบ้างมีบ้าง
ขอไลน์
มีบ้างไม่มีไหมอันนี้โค้ดอ่ะสแกนเลย สแกนเลยจ้า
เช็คก็ได้เช็คก็ได้
โอ้
เช็คกันเช็ค
อืม
ไม่เคยทำเลยว่างั้น
กันอย่างงี้
อืม
เออ
อืม
มาถึงที่ข้อสุดท้ายค่ะ เขาบอกว่าติดตามทุกความเคลื่อนไหวแบบไม่ให้คลาดเคลื่อนเลย
สมัยก่อนเนี่ยมันจะมีโปรแกรมแต่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะชื่อว่า Foursquare
อืม
อ๋อนี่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 ชอบเล่นคนนี้
Foursquare นี่เป็นแบบว่า ชอบเช็คว่าเช็คอินอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อ่า
แล้วพอถึงเวลาจริงๆนี่มันก็อันตรายเหมือนกันนะ
ใช
แล้วก็บอกว่ามีไปเช็คอยู่ตรงเนี้ยแล้วผู้ชายที่เขา
่
เขาเรียกตามติดคนนี้อยู่อ่ะ
อืม
ก็ไปตาม
อืม
อ่า
เจอ
อ๋อเช็คซ้ำๆ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่
อย่างเช่น
ใช่
อ๋ออยู่บ้านตรงนี้เช็คที่
า
อ่าใช่หรือแบบไปทำงานเป็นเวลา
บ้านเราเช็คที่บ้านเช็คที่บ้านรู้เลยบ้านอยู่ตรง
ไอ้
นี้
ไหน
ไอ้ผู้ชายตามผู้หญิงเข้าใจพี่แต่โจรนี่รวยใช้
เวลา
iPhone เลย
อ๋อเนี่ยมันเป็นการ
แต่โจรใช้อย่างนี้
อ้าว
ลงทุน
ใช่ใช่
เหรอ
ไง
มีมีมี
อ้าว
อ่ะเพราะฉะนั้นจะเล่นนะก็ตั้งแบบว่า
มี ก็อันตราย
private ดีกว่าเพราะกีตาร์ก็เล่นอยู่ก็ตั้ง
อืม
private มีเพื่อนแค่ไม่กี่คน
อืมแชร์
ก็มีเพื่อน
ไม่เล่น
มัน
ที่ดูได้
แล้ว
ความ
ดีกว่า
นะใช่
รู้มัน
แต่ที่ดูได้
หรือว่าอืม
ค่ะ จริงๆแล้วโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมันก็มีอันตรายเหมือนกันนะ อย่างสาวๆล่าสุดที่กีตาร์เห็นเลยอย่างเอามาดูกับเพื่อน มันจะมีอินสตาแกรมของน้องผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
ที่แก้ผ้าของตัวเองออกมาให้ทุกสายตาเห็น
อู้แย่มากเลยครับ
อันนี้จริง
อันชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรใช่ไหม
แย่มากเลยครับ ไอดีอะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
แย่มากคือจะได้บอกต่อไงว่าอย่าอย่าไปดูกัน
เดี๋ยวก่อน
แต่เมื่อกี้
ไอ
เออ
สายตาบอกปิ๊งอะโอ้แย่มากเลยค่ะ
ดีเนี้ย
ไม่มันมันไม่ใช่แย่มากอะไรหรอกเหมือนรู้จักด้วยว่ามีไอดีนี้อยู่
เห็นทุกส่วนจริง
เออ
อันนี้ยังงงอยู่เอ๊ะมีมีเรื่องนี้ด้วยเหรอ
คือดูไปไปกดไลค์เรียบร้อยแล้วจ้า
เหมือนเคยดูไปแล้ว
ไอไอดีอะไรดีอะไร
อ่ะ
ไม่รู้
ดีอะไรดีอะไร
ๆ อยากให้จะฝากฝากเตือนสาวๆหน่อยดีกว่าที่แบบถ่ายรูปตัวเองแบบนี้ลงในอินสตาแกรม
ครับ
เออดูความ
ต่อหน้าสาธารณะ
อันนี้มัน
คิดเห็นของผู้ชาย
แบบนี้
เดี๋ยวนี้มันมีข่าวนะ
บ้าง
ค่ะ
ว่าบางคนเนี่ยอยากให้คนมากดไลค์มาก
อืม
คือเรียกว่าบางทีคนเราเนี่ยในชีวิตจริงเนี่ยเรา เราเป็นคนที่ไม่สำคัญน่ะ
อืม
เวลาบางคนผู้หญิงบางคนอยู่ในโลกออนไลน์แล้วถ่ายรูปบางมุมเนี่ย
แล้วฉันสวย
อ่า
แล้วก็มีผู้ชายมาตามติดเยอะๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติที่ผู้ชายจะสนใจผู้หญิงอยู่แล้ว
อืม
ใช่
ทีนี้เนี่ยบางทีก็อยากจะได้ไลค์อยากได้ความสนใจเพราะในชีวิตจริงตัวเองอาจจะไม่ได้มีความสนใจมาก
อืม
อือหือ
พออยู่ในโลกออนไลน์แล้วเป็น someone
อืม
อืม
อยู่ในโลกจริงไม่ได้เป็นใคร
อืม
ค่ะ
แล้วก็ต้องการเรียกร้องความสนใจพอมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยบางคนก็หนักขั้นถึงอย่างที่บอกว่ามีการ
ใช
มันเป็น่
ถอด
เห็นเลย
มันเป็น
เสื้อออกใช่ไหมฮะ
ทั้งท่อนล่างท่อนบนเลย
โรคเรื้อรังป่ะพี่
แล้วผมว่ามันก็จะมันจะมันจะติดนะฮะคือจะ
มี
ค่ะ
ติดอยากให้คนกดไลค์เยอะ
อืม
อ่าฮะ
ๆอยากให้คนมาคอมเมนต์อยากให้คนมาสนใจชีวิตอยากให้รู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่อยากให้ตัวเองเป็นคนสำคัญ
ค่ะ เออ
อือหือ
เออ
ผมว่าทำอย่างเงี้ยแล้วพอระยะยาวแล้วมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่สิ่งที่มันของจริงอะ
อืม
อืมอืม
แล้วชีวิตจริงมันก็ไม่ได้เป็นเหมือนชีวิตในโลกออนไลน์แล้วก็จะในโลกออนไลน์มันก็บางทีไม่ได้รู้จักหน้า
อืม
อืม
ไปโดนหลอกลวงไปโดน
อ่า
ข่มขืนบ้างอะไรซึ่งผมมันก็ไม่ดีเท่าไหร่
ใช่คือถ้าเหมือนแบบว่าถ้าแนวนั้นเนี่ยเรื่องไม่ดีมันก็จะเกิดขึ้นเยอะกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ก็ต้องต้องระวัง
คือล่าสุดอย่างคัตโตะเงี้ยก็เห็นอย่างเงี้ยก็
ก็ไปล้วงมาไปล้วงมา
เริ่มเริ่มเริ่มถอดกระดุม
เริ่มถอดแล้วใช่ไหมคะ
ว่าเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยกดไลค์เท่าไหร่
เริ่มทำท่าอย่างนี้แล้วเริ่มทำท่าอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่อย่างอย่างที่คัตโตะปลดกระดุมแล้วก็เริ่มบีบ
แล้วไอ้
บีบเขาเริ่มเริ่มไว้กันบีบไว้
หามุมที่ใช่ด้วย
เออเอาละไปกันใหญ่เลยถึงว่าไม่มีแฟนเนี่ย
ผมเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่ผมผมเข้าใจตัวเองแล้วนะ
เฮ้ยนี่เราคุยกันพอหอมปากหอมคอแล้ว อยากจะ action แล้วล่ะ
ใช่แล้วนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเบรกหน้าเดี๋ยวเรามาดูซิว่าสองหนุ่มผู้เรียบร้อยในสายตาสาวๆหลายๆคนเนี่ยเขาจะมันแค่ไหนกับช่วงท้าประลองกับพวกเรา
ผู้หญิงอย่าท้า
ภาคใต้อะภาคใต้เขาเล่นอะไรกันที่เชิดอะเชิดอย่างเงี้ยสิงโตอะไรเชิดอะไรโอ้มันโง่จังวะ กาแล็กซี่อะไรเขาเรียกกาแล็กซี่อะไรเบบี้แท็บ